ตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนช่องแกล้วกล้าได้แล้วนะครับ เพียงแค่ใช้โค้ดแกล้วกล้าก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจหรือเติมบัตรทองคำแกล้วจะได้รับส่วนแบ่งเล็กๆจากทุกการเติมของคุณผู้ชมขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแกล้วกล้าตลอดมาขอบคุณจากใจจริง สวัสดีสาวเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแกล้วกล้าวันนี้แกล้วจะมาสอนเล่นสูตร Queen Walk ไมเนอร์หมูป่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้ทำ3ดาวได้ค่อนข้างดีนะครับโดยวันนี้แกล้วจะมีให้ชม3ตาตาแรกเราจะปล้นโดยที่ไม่ใช้ฐานแคนและไม่ใช้เครื่องจักรครับตาที่2เราจะปล้นโดยใช้ฐานแคนแล้วก็ไม่ใช้เครื่องจักรครับแต่ตาสุดท้ายนะครับเราจะปล้นแบบจัดเต็มเราจะใช้ฐานแคนและเครื่องจักรครับคุณผู้ชมสามารถที่จะกอได้นะครับแก้วใส่เวลาไว้แล้วนะครับสามารถที่จะกอไปชมจังหวะที่เราทำการใช้จะหนักจัดเต็มได้เลยนะครับก็สามารถที่จะกอได้เนาะโอเคนะครับวันนี้เราจะเริ่มต้นที่สูตรที่เราทำการใช้ Queen Walk Miner หมูป่าโดยที่ไม่มีฐานแคนและไม่มีเครื่องจักรครับถามว่ามันจะโจมตี3ดาวได้ไหมก็ต้องบอกตรงๆครับว่ามันก็พอไหวนะครับแต่ว่าบางบ้านถ้าเจอบ้านแข็งๆครับอาจจะไม่รอดเหมือนกันยังไงท่านผู้ชมจะตีวอนครับแก้วแนะนำว่าให้ขอฐานแคนและเครื่องจักรครับจะเป็นอะไรที่ดีเลย สำหรับการปล้นครับเราทำการใช้ระเบิด5ตัวบอลลูน1ตัวพ่อมด5ตัวนางฟ้า5ตัวไมเนอร์15ตัวและก็หมูป่าอีก9ตัวครับน้ำยาที่ใช้เราจะใช้เป็นเพิ่มเลือด3ขวดบ้า2ขวดพิษ1ขวดทั้ง3ตาเราจะใช้แบบนี้เลยนะครับจะแตกต่างกันที่ฐานแคนและเครื่องจักรนั่นเองเดี๋ยวเราครับไปชม action การโจมตีไปดูกันว่าสูตรนี้โจมตียังไงเมื่อพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับบ้านที่เราจะทำการโจมตีแก้วอาจจะไม่โจมตีบ้านที่มันเป็นบ้าน10ตันนะครับเพราะว่าใช้เวลากดหาค่อนข้างนานเลยนี่กว่าจะเจอบ้านที่มี queen level 40นะครับใช้เวลากดหลายนาทีเหมือนกันก็จะมาโจมตีกันนะครับถามว่าเราจะเข้ายังไงนะครับเราจะเข้าที่บ้านก็ได้นะครับเพื่อที่จะเก็บดาวนะครับฉะนั้นถ้าเราจะเข้าที่บ้านครับเราทำการเข้าด้านซ้ายมือนะครับเราจะโจมตีปราสาทแคนก่อนเลย แกก็จะปล่อย queen ลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยนางฟ้าลงไปก่อนที่จะปล่อยนางฟ้านะครับอย่าลืมปล่อยบอลลูนไปหนึ่งตัวนะครับถามว่าทำไมเราต้องปล่อยบอลลูนลงไปนะครับเราจะเช็คว่าตรงนั้นนะครับมีลูกโป่งสีแดงลูกโป่งสีดำหรือไม่นะครับและพอเราปล่อยนางฟ้าลงไปจะได้ไม่โดนลูกโป่งสีดำครับแล้วก็ทำให้นางฟ้าของเรานะครับตายลงไป queen ไปด้านล่างครับแก้ไม่แน่ใจนะครับว่า queen เรานะครับมันจะไปด้านบนหรือไม่ queen ไปด้านขวาครับเราอาจจะทำการใช้น้ำยาบ้าลงไป1ขวดได้เลย ก็จะใส่เข้าไปนั่นเอง โอเคนะครับ queen ก็น่าจะเดินไปด้านล่างเนาะแก้เดานะครับว่ามันน่าจะไปด้านล่าง ใช่นะครับมาด้านล่าง ฉะนั้นนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนแผนครับ ถ้า Queen มาด้านล่างแล้วนะครับทางที่เราจะเข้านะครับจะเป็นด้านล่างเลย เราจะเข้ายังไง เราจะรอเวลานะครับประมาณ 2 นาทีนะครับ เราจะปล่อยไมเนอร์หมูป่าลงไป ก็จะทำการใช้ไมเนอร์ลงไปนะครับหมดเลย แล้วก็ทำการใช้ยาบ้าลงไปให้ Queen ครับ แล้วก็ปล่อยหมูป่าลงไป จากนั้นนะครับเราก็จะปล่อยพ่อมดลงไปสัก2ตัวครับ ใช้ King ไปด้านขวา ปล่อยเพิ่มเลือดที่มีครับลงไปให้กับหมูป่า ก็ปล่อยลงไป1ขวดครับเดาทางครับว่าไมเนอร์หมูป่ามันจะไปด้านไหนนะครับ ก็จะได้ดักเพื่อเลย จากนั้นก็ปล่อยลงไป1ขวดเลยนะครับ ที่ป้อมหอคอยระเบิดครับ เพราะว่าเวลาที่ป้อมหอคอยระเบิดมันพังลงไป มันจะระเบิดตู้มนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้หมูป่าของเรานะครับตายลงไปได้ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการใช้เพิ่มเลือดที่มีลงไปนะครับทางด้านใน แกจะปล่อยเพิ่มเลือดลงไปตรงนี้ละกัน ก็จะปล่อยลงไปนะครับ ใช้พ่อมดลงไปอีก2ตัวเลย ไมเนอร์ก็เข้าไปนะครับ อาจจะไม่เห็นหมูป่าแล้วนะครับ เพราะว่ามันตายลงไป เราใช้ระเบิดครับเป็นกำแพงเพื่อที่จะให้ King Queen เข้าไปด้านในนะครับ ไมเนอร์เข้าไปนะครับ ใช้ยาพิษไปที่โครงกระดูกเลย ก็จะเคลื่อนที่ไปกัน โอเค เราอาจจะไม่ได้3ดาวนะครับ ยังไงก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะได้มากน้อยเพียงใดทำการใช้ skill มาลิเทวดาเลย ก็จะเข้าไปโจมตีกับ Queen Queen ก็จะตายลงไปนั่นเอง แล้วก็เราจะทำการโจมตีต่อไปนะครับ ดูเหมือนว่าไมเนอร์ของเรานะครับจะไม่อยู่แล้วนะครับ นี่แหละครับพอเราไม่มีถังแคนครับแล้วก็ไม่มีทางฝั่งของเครื่องจักรครับ มันก็จะโจมตีแบบกระท่อนกระแท่นนะครับ ยักษ์นิดนึง อันนี้แก้วก็จะเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ ไม่ใช่ว่าแก้วจะเอามาให้ชมแต่ใช้เครื่องจักรอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าบางท่านอยากรู้นะครับว่าถ้าไม่ใช้เครื่องจักรครับ มันจะโจมตีได้ประมาณไหน มันจะได้หมดหรือเปล่าครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแบบบ้านเนาะ บางทีอาจจะได้นิดๆหน่อยๆ ก็แล้วแต่นะครับว่าผู้ชมจะเล่นยังไง ซึ่งแก้วได้มา2ดาว 77% กับการโจมตีโดยการใช้สูตร Queen Walk Miner หมูป่า โดยที่ไม่ใช้ถังแคนและเครื่องจักรครับ ตาต่อไปเราจะใช้ถังแคนครับ ไปดูกันว่ามันจะเป็นเช่นไร ไปลุยกันเลย มาชมตาที่2กันต่อครับ รอบนี้เราจะทำการโจมตีโดยทำการใช้ถังแคนครับ ก็จะเป็นการใช้หมูป่า7ตัว ชมอาจจะเปลี่ยนเป็นไมเนอร์5ตัวก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน ซึ่งทหารที่ใช้นะครับ น้ำยาที่ใช้เราจะใช้เหมือนเดิมเลย แล้วก็น้ำยาที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เป็นแช่แข็ง1ขวด เดี๋ยวเรานะครับไปชมการโจมตี ไปดูกันว่าพอมีถังแคนแล้วนะครับ มันจะเป็นเช่นไร ไปลุยกันเลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับ แก้วเห็นว่าเป็นบ้านที่จัดมาดีเลยนะครับ แก้วพอมองคร่าวๆนะครับ มันโอเคเลย แต่ว่าแก้วขอบอกก่อนครับว่าคิงบ้านหลังนี้นะครับไม่มี ฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมก็อาจจะพิจารณาได้นะครับว่าไม่มีคิงโจมตีได้เท่าไหร่นะครับ การที่เราจะเข้านะครับเหมือนเดิมเลย เราจะเข้าที่บ้านใช่ไหม บางทีคุณผู้ชมอาจจะทำการใช้ Queen Walk ครับเจาะเข้าไปที่บ้านเลย แก้วว่าก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เพราะว่าทางฝั่งของป้อมหอคอยระเบิดครับมันอยู่ด้านบน เราใช้ Queen Walk โจมตีก็ดีเหมือนกัน แก้วขอปล่อย King ไปด้านขวามือบนนะครับแล้วก็ใช้ระเบิดลงไปเลย จากนั้นนะครับแก้วก็จะทำการใช้ Queen ลงไป และแก้วปล่อยบอลลูนลงไป1ตัวนะครับแล้วก็รอแป๊บหนึ่งให้ King นะมันไปด้านขวาก่อนเลย ก็จะปล่อยนางฟ้าลงไปนะมันไปที่ King ใช่ไหม โอเคนะปล่อยนางฟ้าลงไปหมดเลยก็จะไปที่ Queen ครับโอเคจากนั้นครับเราจะทำการเข้ายังไง ใช้ยาบ้าไปที่ Queen เลยนะครับ Queen เราก็จะเสีย skill ไปนะครับแก้วลงจังหวะที่ปล่อยยาบ้าช้าเกินไปต้องเล็งให้ดีนะครับฉะนั้นครับพอ Queen เข้ามาด้านในเราจะทำการใช้ทางฝั่งของยาบ้าได้ไหมแก้วว่ายังไม่ต้องใช้เนาะแต่ว่าเราจะเข้านะครับก็ควรดูเวลาด้วยถ้าเหลือสักประมาณ2นาทีหรือ1นาที50ครับก็ควรที่จะปล่อยไมเนอร์หมูป่าเข้าไปได้แล้วนะครับไม่เช่นนั้นครับเราอาจจะไม่ทันเวลาแก้วใช้ยาบ้าไป1ขวดเลยนะครับเพื่อโจมตีบ้าน แล้วก็ Queen ของเรานะครับจะไปด้านขวามือ ก็จะไปที่ป้อมแล้วก็มาด้านซ้ายนะครับใช่ไหม โอเคครับฉะนั้นเราจะเข้าด้านขวานะครับแก้วขอแช่ไปที่ป้อมอินโฟก่อนเลยแล้วก็ปล่อยไมเนอร์นะครับไปด้านขวามือเราจะกวาดไปหน้ากระดานครับแล้วก็ใช้หมูป่าลงไปปล่อยทางแคนลงไปนะครับที่เป็นหมูป่าใช้เพิ่มเลือดนะครับลงไป1ขวดเลยแล้วก็ปล่อยพ่อมดลงไปนะครับ2ตัว โอเคก็จะเข้าไปนะครับโดยจากนั้นครับเราจะเข้าไปต่อนะครับเราจะดูว่าหมูป่านะครับไปด้านไหนหมูป่าไมเนอร์นะครับไปด้านซ้ายนะครับใช้เพิ่มเลือดไป1ขวดเลยแล้วก็อีก1ขวดครับเราจะใช้จังหวะด้านล่างละกันพอหมูป่ามาเยอะนะครับแล้วก็มันจะตายลงไปนั่นเองก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ้ยแก้วถ้าหากว่าเราไปตีนะครับเราเจอทหารเฝ้าแคนจะทำยังไงดีนะครับตัวอื่นๆครับมันไม่น่ากลัวเท่าไหร่ถ้าหากว่าเจอมังกรไฟฟ้านะครับจะรับมือยังไง ท่านผู้ชมจะโป้นะครับมันอาจจะไม่ซีเรียสเท่าไหร่เนาะถ้าตีแป๊กเราก็ใหม่ได้นะครับแต่ถ้าวัวแก้วแนะนำว่าท่านผู้ชมจะเล่นนะครับควรที่จะดูด้วยนะครับว่าปราสาทแคนครับมันอยู่ตรงไหนและคุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะใช้ Queen Walk ครับเจาะเข้าไปโจมตีกับปราสาทแคนได้ไหมโจมตีทหารแคนได้หรือเปล่าครับเพราะว่าถ้าทหารแคนไม่ตายลงไปนะครับและมันเป็นมังกรไฟฟ้ามันสามารถที่จะมาโจมตีไมเนอร์หมูป่าของเราได้นั่นเองฉะนั้นนะครับต้องดูให้ดีนะครับว่าทางฝั่งของ ทางแคนครับอยู่ตรงไหนเราจะเจาะไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตอนต่อไปเราจะเจอทางเฝ้าแคนหรือเปล่านะครับจะได้ มาดูกัน เรียบร้อยนะครับพอเราโจมตีนะครับบ้านที่ไม่มีคิงนะครับแล้วก็เป็นบ้านที่ค่อนข้างโหดนะครับแต่ว่าเรามีถังแคนครับก็ช่วยให้โจมตีมาได้3ดาวนะครับชมอาจจะมองออกแล้วนะครับว่าเล่นยังไงเดี๋ยวเรานะครับไปชมตาที่3กันต่อเลยนะครับเป็นกันว่าโจมตีแบบจัดเต็มมันจะได้3ดาวหรือไม่ไปลุยกันเลย ตาที่ 3 เราจะโจมตีแบบจัดเต็มทำการใช้ฐานแคนและเครื่องจักรครับเหมือนเดิมเลยนะครับเราจะขอฐานแคนเป็นหมูป่า7ตัวใช้แข็ง1ขวดครับเราก็ใช้เครื่องจักรเป็นโรงฐานถล่มเมืองครับโรงฐานถล่มเมืองครับมันมีข้อดีคือพอเราปล่อยลงไปแล้วนะครับมันจะค่อยๆปล่อยฐานออกมานะครับจนกว่าเลือดมันจะหมดครับซึ่งมันจะปล่อยเพก้ามาตัวแรกครับตัวต่อไปจะเป็นพ่อมดนะครับก็สามารถที่จะใช้โจมตีด้านข้างได้ดีเลยเดี๋ยวแก้วจะไปแนะนำครับว่าเล่นยังไงและตอนนี้นะครับแก้วจะแนะนำครับว่าถ้าเจอถังแคนครับจะโจมตียังไงไปลุยกันเลย เจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับบ้านที่เราจะทำการโจมตีกันที่แก้วโจมตีบ้านหลังนี้นะครับแก้วเห็นว่าผู้กล้าครับค่อนข้างตึงเลยเราอาจจะเข้าที่ผู้กล้าได้นะครับแต่ถ้าผมจะเข้าที่ผู้กล้าครับเราใช้ Queen Walk ลงไปด้านล่างขึ้นไปด้านบนเราจะห่างไกลจากป้อมปราสาทแคนนะครับแต่อีกวิธีหนึ่งคุณจะสามารถที่จะใช้หมูป่านะครับล่อถังแคนออกมาได้แล้วก็เอามาตีด้านนอกได้นะครับก็ได้หลายแบบครับแต่แก้วจะเข้าด้านบนเลยเดี๋ยวเราจะเข้ากันครับโดยแก้วจะปล่อย Queen นะครับลงไป ตรงด้านนี้แล้วกัน แล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไปนะครับปล่อยนางฟ้าลงไปแก้วมีอีกหนึ่งวิธีนะครับคุณผู้ชมอาจจะทำการลดพ่อมดลงไปและทำการเพิ่ม Baby Dragon มานะครับจากนั้นก็ปล่อย Baby Dragon ครับลงไปด้านข้างเพื่อตัดทางได้เลยนะครับก็จะดีกว่า King นะครับเพราะ King ครับเวลาเราปล่อยลงไปบางทีนะครับเราปล่อย King ลงไปแล้วปล่อย Queen ลงไปนางฟ้าครับมันจะไปฮิวเลือดให้ King ครับอันนี้คือปัญหาเลยก็ใช้ Baby ก็ดีเหมือนกันนะ ก็เอามา1ตัวนะครับใช้ได้เหมือนกัน ดูเหมือนว่า Queen ของเราครับจะไม่ไปด้านซ้ายครับฉะนั้นแก้วจะลอดฐานแคนก่อนครับปล่อยหมูป่าลงไปก็พบว่าไม่มีฐานแคนเนาะถ้ามีนะครับเราก็ทำการใช้ Queen Walk โจมตีได้เลย โอเคนะครับแก้วจะปล่อยระเบิดลงไป ตรงนี้นะเพื่อที่จะให้ Queen ของเรานะครับเข้าไปด้านในได้ โอ้โหระเบิดนะเจอกับระเบิดยักษ์ครับก็จะเข้าไป ด้านในนะครับมีเป็นป้อม Inferno อยู่นะครับเราใช้เวลาได้นะครับเหลือถึง1นาที40นะครับอาจจะไม่ให้ต่ำกว่านี้พอโดนป้อม Inferno ดูดเลือดนะครับก็ใช้แช่แข็งลงไปเลยนะครับไม่เช่นนั้น Queen ของเรานะครับจะเสีย skill แก้วขอปล่อย King ลงไปด้านล่างครับแล้วก็ปล่อยลงฐานลงไปเพราะว่า Queen ครับมันมาด้านล่างเราจะใช้ skill หายตัวนะครับลงไป แล้วก็จะโจมตีไปที่ป้อม Inferno ได้ไหม น่าจะได้เนาะโอเคนะครับจากนั้นพอลงฐานครับมันเลือดเหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเป็นสีแดงครับสีส้มสีแดงเนี่ยเราจะปล่อยไมเนอร์ลงไปนะ ก็จะปล่อยลงไปตรงนี้เลย แล้วก็ปล่อยทางฝั่งของหมูป่าลงไปนะครับ แล้วก็หมูป่าจากลงฐานครับมันจะออกมาเราก็จะใช้เพิ่มเลือดนะครับลงไปที่ป้อมหอคอยระเบิดเลย แกลืมพูดถึงฐานแคนนะครับถ้าเราลอดฐานแคนมาได้แล้วนะครับก็ใช้ Queen จัดการได้เลยก็จะเข้าไปนะครับเรามียาพิษเนาะสามารถที่จะใช้กับฐานแคนได้เลยนะครับเราเหลือเพิ่มเลือดอยู่2ขวดครับแก้วจะใช้ตรงนี้ตรงป้อมตรงนี้เลยนะครับก็ดูตำแหน่งที่คิดว่ามันคุ้มนะครับที่จะโดนหลายๆตัวนะครับก็ปล่อยลงไปแก้วปล่อยพ่อมดลงมาด้วยนะครับก็จะโจมตีเข้าไปได้ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับเพิ่มเลือดคนสุดท้ายนะครับแก้วจะใช้ด้านบนโจมตีกับป้อมหอคอยระเบิดเนาะพอหมูป่าของเราจะเคลื่อนที่ไปกันเรามีนางฟ้านะครับที่โผล่มานะก็จะมาช่วยฮิวเลือดให้นะครับถือว่าดีเลยนะครับดีเลยแก้วใช้เพิ่มเลือดลงไป1ขวดเลยก็ปล่อยดักหน้าลงไปนะครับเดี๋ยวหมูป่าไมเนอร์จะไปที่หอคอยระเบิดนั่นเอง ก็จะได้3ดาวนะครับอาจจะไม่ทันเวลานะครับเท่าที่ดูนะครับเราอาจจะพลาดได้มาดูกันว่าจะเป็นยังไง แก้วก็ปล่อยลงฐานช้าเกินไปเนาะมันอาจจะทำให้เรานะครับไม่ทันเวลาแต่แก้วก็มีลุ้นนะครับที่จะได้3ดาวนะครับมาดูกันว่าจะเป็นเช่นไร ทันเวลาไหม ทันเวลาไหมแก้วเสียวนะเสียวว่าจะไม่ทันเวลานะครับเพราะว่าตอนนี้เหลือเป็นบ้านแล้วก็ที่ขุดเจาะที่เก็บน้ำมั่วน้ำดำนะครับโอ้ยมั่วหมดเลยก็บ้านจะพังลงไปนะ แล้วก็ได้มา2ดาว 99% นะครับฉะนั้นท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับก็ต้องดูเวลาดีๆนะครับท่านผู้ชมลงช้าเกินไปนะครับอาจจะไม่ทันเวลาแบบแก้วได้ครับนี่เอาข้อผิดพลาดนะครับมาเป็นจุดเรียนรู้แล้วเราก็จะได้ไปเล่นกันดีเลยเนาะและเนี่ยก็เป็นสูตรQueen Walk ไมเนอร์หมูป่านะครับที่แก้วมาแนะนำกันครับถ้าเอาไปปล้นครับไม่ต้องใช้ถังแคนไม่ต้องใช้เครื่องจักรได้ครับแต่ผู้ชมจะไปตีบอลครับแก้วแนะนำว่าอย่างน้อยนะครับให้ขอเป็นถังแคนนะครับเป็นหมูป่าจะดีมากๆเลยนะครับแต่ผู้ชมจะเอาไปวอลนะครับแบบว่าบอริงครับหรือว่าเน้นจริงๆก็ควรที่จะขอโรงฐานมานะครับจะช่วยให้ผู้ชมนะครับสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ง่ายยิ่งขึ้นแต่ว่ามีข้อแม้หนึ่งข้อแม้ครับก็คือดูเวลาให้ดีนะครับไม่เช่นนั้นผู้ชมอาจจะได้2ดาว 99% สำหรับวันนี้นะครับเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับแล้วเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ